แห่เบิร์ธเดย์ ทักษิณ เจ็ดสิบห้า ปีแน่นจันทร์ส่องหล้า เศรษฐา ส่งดอกไม้ยินดี เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีเดินทางจากท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมือง ไปจังหวัดนครพนมในพิธีมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุและมอบบ้านตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กหนางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะที่หอประชุมมรุขนคร โรงเรียนนครพนมวิทยาคมเพื่อเป็นประธานในพิธีมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุให้กับผู้เช่าที่ราชพัสดุแก่ผู้สูงอายุและผู้นั่งรถเข็นสองราย นายเศรษฐากล่าวว่ารัฐบาลได้น้อมนำพระราชดำริพระราชปณิธานและพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยทุกคนมาดำเนินการในโครงการต่างๆทั้งทางด้านสังคมสิ่งแวดล้อมสุขอนามัย เพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้อยู่ดีมีสุข ทั้งยังเป็นการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลที่มีเป้าหมายให้ประชาชนมีสิทธิในที่ดินทำกินในการประกอบอาชีพขอขอบคุณทุกกองทัพ และต้องขอบคุณกรมธนารักษ์ที่ช่วยผลักดันเรื่องเหล่านี้ให้เกิดขึ้นได้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนายเศรษฐาเดินทางมายังสถานที่ดำเนินโครงการซ่อมบ้านผู้ยากไร้และผู้พิการ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายกรัฐมนตรีได้มอบป้ายบ้านให้กับผู้ร่วมในโครงการซ่อมบ้านผู้พิการและผู้ยากไร้หกรายร่วมถ่ายภาพกับผู้ที่ได้รับมอบในโครงการก่อนเยี่ยมชมภายในบ้าน ผู้สื่อข่าวรายงานจากพรรคเพื่อไทย พท.ว่าช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมามีการจัดงานเลี้ยงวันคล้ายวันเกิดปีที่ เจ็ดสิบห้า ล่วงหน้าให้แก่นายทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่โรงแรมยูสาทรโดยมีเฉพาะคนใกล้ชิดเข้าร่วมงานอย่างหนาแน่น อาทินายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจ และสังคม ดี อี นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภ ประธานพรรคชาติพัฒนา ชพน นายสารัตน์ รัตนาวดี ประธานกรรมการบริหารของ Gulf Energy Development นายคีรีกาญจนพาสประธานกรรมการบริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัด มหาชน นางสาวจิราพรสินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี รท.ปรีชาพลพงษ์พาณิชย์ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายในคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทย และนายพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา นายทักษิณกล่าวว่า ดีใจที่ได้กลับมาฉลองวันเกิดในประเทศไทย ไม่รู้จะได้ฉลองอีกกี่ปี เพราะปีนี้ก็อายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้ว แต่หวังว่าจะมีเวลาอีก สี่สิบ ปีก็คงพอถือเป็นการอวยพรตัวเองถือว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษจริงๆ เพราะได้กลับมาอยู่กับเพื่อนฝูงและพี่น้อง โดยเฉพาะเพื่อนทางการเมืองและธุรกิจที่คบค้ากันมาหลายปี ผู้สื่อข่าวรายงานจากบ้านจันทร์ส่องหล้าว่า ในวันนี้ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดนายทักษิณ มีผู้สื่อข่าวมารอติดตามความเคลื่อนไหวภายในบ้านพักของนายทักษิณเป็นจำนวนมาก โดยมีรถยนต์ของคนในครอบครัวชินวัตรทยอยเดินทางเข้ามาในบ้านตั้งแต่ช่วงเช้า อาทิ คุณหญิงพจมานดามาพงศ์ นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ นางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์น้องเขยน้องสาว และนางเยาวเรศชินวัตรน้องสาวนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคพท.ตามด้วยบรรดารัฐมนตรีจากพท.ทยอยเดินทางเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าเพื่อร่วมอวยพรวันเกิดนายทักษิณอย่างต่อเนื่อง อาทิ นายสุริยะ นายภูมิธรรม นายประเสริฐ นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นางสาวจิราพร ขณะเดียวกันยังมีแกนนำพรรคเพื่อไทยสสรวมถึงแกนนำคนเสื้อแดงมาร่วมอวยพรนายทักษิณด้วยอาทิ นายสรวงศ์เทียนทอง เลขาธิการพท.นายวิสุทธิ์ชัยนรุณประธานสสพทนพชลน่านสีแก้วสสน่านนายณัฐวุฒิสายเกื้อนายก่อแก้วพิกุลทองนายวรชัยเหมะ นายทักษิณกล่าวหลังเป่าเค้กตอนหนึ่งว่าต้องยอมรับว่าหัวใจเปี่ยมด้วยความสุขไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ได้ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจ ที่มาอยู่ด้วยกันหลายคนที่มาวันนี้ไม่เคยทอดทิ้งกัน วันนี้ที่อยู่ด้วยกันถือว่าเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อให้บ้านเมืองของเราได้รับการแก้ไขจริงๆแล้วถ้าพรรคเราแก้ไขไม่ได้ไม่มีใครแก้ได้เพราะพรรคเราเป็นพรรคที่มีประสบการณ์สูงมากและเราก็ขอให้คนในที่นี้สุขภาพแข็งแรง จากนั้นนายทักษิณเปิดบ้านจันทร์ส่องหล้าให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าได้อวยพรให้ตัวเองเรื่องสุขภาพมีค่าที่สุดถ้าเรามีพลังอยู่ก็สามารถทำงานให้บ้านเมืองได้มากถ้ารักษาร่างกาย สมองแจ่มใสก็ช่วยบ้านเมืองได้วันนี้ได้ทำบุญนิมนต์พระที่เคารพนับถือมาสวดอวยพรและได้ถวายเพลพระ ได้กินข้าวง่ายๆกับคนใกล้ชิดทั้งนักการเมืองนักธุรกิจและพี่น้องมีความสุขที่สุดบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นไม่ต้องมีการตีตั๋วเครื่องบินเช่นนางสาวแพทองธารชินวัตร หัวหน้าพอทซึ่งเป็นขาประจำที่ต้องตีตั๋วเครื่องบิน นางสาวแพทองธารกล่าวว่าก่อนหน้านี้อวยพรทุกปีให้ได้กลับมาอยู่เมืองไทยตอนนี้พรเป็นจริงแล้วและทุกคนที่มาวันนี้ก็ไปหานายทักษิณมาโดยตลอดวันนี้นายทักษิณน่าจะมีความสุขที่ได้มาอยู่ตรงนี้ท่ามกลางคนที่รักทุกอย่างกลับมาอยู่ที่ใจสำคัญที่สุดแล้ว นายทักษิณกล่าวอีกว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมหากพ้นมลทินแล้วไม่มีอะไรตนห่วงบ้านเมืองคนเคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีมาก็คิดถึงบ้านเมือง ห่วงบ้านเมืองห่วงประชาชนมีอะไรที่เราคิดว่าจะต้องแนะนำติติงได้จะทำผ่านช่องทางทางการเมืองให้เขาแก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้อย่างจริงจัง